สวัสดีครับ ห่างหายกันไปนานวันนี้มีเกมใหม่มา ที่หายไปไม่ได้เล่นเข้า stream เพราะมันเล่นเกมนี้ เกม ขับรถ TrackMania <coughs> มันเหมือนทามิยาเลย ถ้าใครแก่พอนี่เคยดูทามิยาสมัยการ์ตูนช่องเก้าตอนเช้านี่แบบ มันใช่มาก เกมนี้มันแบบว่าตอบสนองความต้องการผมมากครับ จุดประสงค์ของเกมนี้ก็คือขับไป ขับไปให้เข้าเส้นชัย ให้ได้เร็วที่สุด ให้ได้เร็วกว่าเพื่อนนะฮะ ก็จุดประสงค์อื่นไม่มีฮะ ก็ถ้าเกิดเนี่ย เรามันก็จะมี time trial นะครับ เหมือนว่าเราแข่งกับคนอื่น แต่เราจะไม่สามารถชนคนอื่นได้ เพราะว่าคนอื่นเขา ถึงแม้ว่าเขาจะวิ่งพร้อมเรา แต่เราก็ชนเขาไม่ได้ เพราะว่ามันจะแข่งกันที่ความเร็วมากกว่านะครับ มันก็จะมี ตอนนี้ผมพลาดละ ตอนนี้ไม่น่าไม่ไม่น่าจะได้คะแนนดี เพราะว่า เพราะว่าเผลอเผลอไปชน ก็เป็นเกมขับรถที่นี่ผมอยู่ที่สิบสี่ทั้งห้อง เป็นเกมขับรถที่สนุกมาก ถ้าใครชอบเกมเร็วๆแนวนี้แม่งก็มันมากครับ ก็เป็นเกมฟรีนะครับ เกมชื่อ TrackMania ก็มันก็จะเปลี่ยนด่านให้เราไปเรื่อยๆนะฮะ เกมนี้ก็ client มันประมาณ เก้าสิบ เมก แต่ว่าตัว map มันจะประมาณ เจ็ดแปดร้อย เมก ก็ถ้าเกิดใครเน็ตช้าก็เปิดข้ามคืนโหลดไว้แล้วค่อยมาเล่น มันก็จะมี checkpoint นะฮะว่าครั้งที่แล้วเราทำเร็วกว่านี้หรือเปล่า เกมนี้มันก็ต้องเบรกบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วมันก็ที่เจ๋งคือมันมีแบบ loop เหมือนตีลังกาเหมือนเป็นแบบว่า roller coaster นะฮะ ผมว่ามันเท่มากครับ โอ้ เกือบหลุด เกือบหลุดโค้ง ตอนนี้คะแนนก็ยังดีนะ คะแนนดีกว่าตาที่แล้ว นี่ชนนี่ ถ้าชนนิดเดียวนี่ถือว่าแบบว่าทำให้ speed ช้าลง นี่มีมีสิทธิ์แบบได้คะแนนกากขึ้นเยอะ นี่ก็ชนอีกแล้ว โอ้โห รถคว่ำรถคว่ำโอเค เอาใหม่ เราก็จะเริ่มใหม่ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้คะแนนที่แบบว่าดีที่สุดนะฮะ มันเป็นเหมือนว่าวิ่งจับเวลาเอาครับ แต่ว่าที่มันสนุกก็คือมันเร็วมันสะใจดี ไม่รู้ว่าคนยังชอบเล่นเกมแนวนี้อยู่หรือเปล่า นี่พลาดละ เริ่มใหม่ ก็ ที เอฟ ทู มีอัปเดตนะฮะ อัปเดต อัปเดตใหญ่เลย เดี๋ยวก็พยายาม trade ของเพื่อที่จะได้ item นั้นมา มาโชว์ เอ่อชาวซิกดักนะครับ ว่าแล้วก็มี item ใหม่ด้วยรู้สึกเป็นปืน sniper ใหม่ เดี๋ยวก็จะพยายามหามาทำคลิปให้ดู ว่ามันดียังไงอะไรยังไง แต่ตอนนี้ก็ขอเล่น TrackMania ก่อนแล้วกันครับ โอ้โห แม่งไอ้เหี้ยนั้นโคตรเร็วเลย ตีลังกา ตีลังกา โค้ง โค้ง ชน โคตรพลาด อันนี้ตีลังกาหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ตีลังกา อันนี้เลี้ยวซ้าย แล้วก็ตีลังกา พลาดละ ไอ้เชี่ยเอ้ย ก็เดี๋ยวจะลองดูด่านต่อไป อ้าวเฮียตก เดี๋ยวลองดูด่านต่อไปด้วยเลยดีกว่า ว่ามันมียังไง มันมีอะไรยังไงบ้าง โอเคครับ ก็นี่นะฮะ เราก็มาดูด่านต่อไปที่เราจะเล่นกัน นี่ก็คือรถของผมนะครับ เป็นรถฟรี เขาให้เลือกประเทศแต่ผมอยู่ประเทศไอร์แลนด์ ก็เลยเลือกประเทศไอร์แลนด์ ก็ครับ มันก็มีหลายแบบให้เราเลือกเล่นนะ เล่นโซโล่ก็ได้หรือเล่น multiplayer ก็ได้ ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ยุโรป โอ้โห นั่นไงมีแลมโบอเวนทาดอร์ด้วย โหดจริงๆ แล้วก็ไปดีกว่า นี่ตีลังกาครับ ใช้ได้ใช้ได้ ทำไมรถคันอื่นมันเร็วกว่าผมวะ หรือว่าผมเป็นรถฟรี นี่ก็โค้งอะฮะ ตีลังกา เอ้ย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  ทันไหม โอเค ข้าม โอ้โห เกมแม่งเจ๋งจริงๆว่ะ เดี๋ยวโค้ง โอ้ย ชน เนี่ยมันสนุกอย่างนี้แหละ ถ้าใครชอบความเร็วนะ โอ้โห แม่งเกมนี้แม่งใช่เลยอะ ตอบสนองได้เลยอะ นี่ไงได้ที่ห้า สี่ห้าจุดสี่แปด มันก็มีตีลังกงตีลังกาอย่างเงี้ยมันทำให้สนุกอะฮะ ผมก็ขอลองอีกรอบแล้วกัน เผื่อจะได้คะแนนดีกว่านั้น เมื่อกี้เผลอไปชนนิดนึง นี่ไงพลาดอีกแล้ว เสีย speed เสีย speed โอเคตีลังกา โอ้ยเฮียนั้นแม่งเร็วชิบหายเลย เอ้ย โอ้โห พลาด รถคว่ำ ขอให้เข้าเส้นชัยอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวจะลงลิงก์ อัพว่า เอ่อ ไปโหลดตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกัน นี่ก็เหมือนเดิม ขอแค่อย่าชนก็พอครั้งนี้ นี่นี่นี่มี drift มี drift เฮ้ ไป นี่ ลื่น ลื่นปื๊ด กระโดด ลื่นปื๊ด โอ้ <coughs> พลาดว่ะ ก็จุดประสงค์คือมัน มันเราก็พยายามทำให้คะแนนให้เร็วกว่าเดิมนะ ให้ทำให้เวลาเร็วกว่าเดิม แล้วก็ตีลังกา ผมว่าผมพลาดละ ผมต้องกดตรง ไม่น่าไปกดเลี้ยว ตอนนี้ก็พุ่งไป ตรงนี้ก็เป็นพวก speed boost นะฮะ ถ้าเป็นสีดำเหลือง มันมีให้เราสามารถสร้าง track เองได้ด้วย ก็ perspective หรือว่า point of view นะฮะ หรือว่าเวลาเราจะมองรถเรามองจากข้างบนได้ เรามองจากข้างหน้าก็ได้ โดยการกด หนึ่ง สอง สาม แต่ผมชอบมองอย่างนี้ เพราะว่า แต่ว่าเวลามันตีลังกาเนี่ย มันจะขึ้นเป็นทางนี้ มันจะขึ้นเป็นทาง เอ่อ first person นะฮะ โอ้โห ล่วง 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 ขับบนสนามก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดหลุดออกมาจากสนาม เนี่ยฮะ โอเค นี่ครับ ก็ถ้าเรากดหนึ่งก็จะเป็นมุมนี้ ถ้ากดสองก็เป็นมุมนี้ กดสามก็จะเป็นมุมมุมหน้านะฮะ โอเค เราเอาใหม่ ขอให้ถึงเส้นชัยก็พอครั้งนี้ มันโคตรยากเลย โอเค ชนอีกแล้ว โอเค ใช้ได้ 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 โอ้ ใช้ได้เว้ย นี่ ดิฟ เป็นไงล่ะ คราวนี้เราก็ไปเลย yes เวลาดีกว่าเดิม แต่ก็ได้แค่ที่สิบเจ็ด รอบสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกัน แล้วเดี๋ยวไปเจอคลิป ที เอฟ ทู นี่ แลมโบแม่งเท่ชิบหายอ่ะ เราไม่รู้ว่ามันเร็วกว่าผมด้วยหรือเปล่านะเนี่ย ของเราแม่งเป็นรถทามิยากากา วิ่งไล่แลมโบเว้ย โอ้ ล่วง ขับเล่นเว้ย โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ถ้าชอบเกมนี้ก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะฮะ สวัสดีทุกคน บ๊ายบาย เป็นสเต็ปแข็ง
โอเคแล้วทำไมมันไม่ให้กูโอเค
วู้ฮู้
อีได้เลย
วู้ฮู้ เป็นสเต็ป อ้าวเชี่ย